ความโดดเด่นของงานศิลปะใน ACCESS BANGKOK ART FAIR คือการจับมือกันระหว่าง เอ เอ็ม แอล และ อาร์ ทู จากเกาหลี ที่มีความเชี่ยวชาญระดับโลก ในการจัดงานแสดงศิลปะในแพลตฟอร์มดิจิทัลล้ำสมัย ส่งผลให้ในงานจึงมีเซอร์ไพรส์พิเศษ เป็นห้อง Online Viewing Room โอ วี อาร์ แบบ Immersive ให้นักสะสมและผู้ชื่นชอบศิลปะทั่วโลก สามารถเลือกชมและซื้อผลงานศิลปะได้ทางออนไลน์ได้ ที่สำคัญ แพลตฟอร์มดิจิทัลนี้ทุกคนยังสามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา แม้งานจะจบ ACCESS BANGKOK ART FAIR เปิดให้เข้าชมฟรี เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสกับศิลปะวัฒนธรรมและเทคโนโลยีที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Pinnacle Hall ชั้น แปด ไอคอนสยาม